สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับเก้า
ดิฉันเด็กหญิงสุดาทิพย์ กาญจนวิวิญ
ดิฉันเด็กหญิงนางเพชรโต
ดิฉันเด็กหญิงวรชลี อัชปีกุล
กับผมเด็กชายชนันท์รัตนพันธ์
กับผมเด็กชายกิตชัยศรีมามาครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องระเบียบวินัยเชิญรับชมได้เลยค่ะ
พร้อม
หาคือความไม่มีระเบียบวินัย ไม่มีความรับผิดชอบ
ของปัญหาคือหนึ่งความไม่มีระเบียบ
สองความไม่มีวินัย
สามขาดความรับผิดชอบ
ที่แก้ไขปัญหาหนึ่งจัดทำแนวปฏิบัติและข้อตกลงในห้องเรียน
สองอบรมระเบียบวินัยและพฤติกรรม
ตามพระราชดำริ
การมีวินัยมีความสามัคคีและรู้หน้าที่ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญประจำตัวของทุกคน แต่ในการสร้างเสริมคุณสมบัติทั้งสามประการนี้
นั้นเป็นได้ทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ ซึ่งในบางครั้งย่อมให้คุณหรือโทษในเวลาเดียวกัน มากเท่าเท่ากันทั้งสองทาง เพราะฉะนั้นการเสริมการฝึกระเบียบวินัยความสามัคคีรู้หน้าที่จะฝึกรีบเร่งไม่ได้
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
อัตลักษณ์แห่งโรงเรียน
คุณธรรมเป้าหมายคือ
ความรับผิดชอบ
พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก คือหนึ่งความรับผิดชอบสองตรงเวลาสามการมีระเบียบวินัย
วัตถุประสงค์คือ
เพื่อให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับเก้ามีระเบียบยิ่งขึ้น
เพื่อให้นักเรียนเข้าใจในความสำคัญของระเบียบวินัย ที่วัดผลและประเมินผล
วิธีประเมินผลคือสังเกตพฤติกรรมนักเรียนเครื่องมือที่ใช้ประเมิน Google Form ส่งต่อนักเรียน
เป้าหมายแบ่งออกเป็นสองประเภท เป้าหมายปริมาณนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สองทับเก้าจำนวนสามสิบห้าคน
สองเป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สองทับเก้าร้อยละหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน
ศึกษาของพวกเราคือครูรจเรศคงแก้ว
ครูกองเป็นขาวปอดและครูจิตติมาจิ๋ว